เวลาปีใหม่ของขวัญมันก็จะต้องมี
ใช่ใช่
เอาพาคุณผู้ชมไปดูไอเดียบรรเจิดเกี่ยวกับการจัดของขวัญและลุ้นไปพร้อมกันเลยค่ะ
อะไรอ่ะ
ให้ดูอีกทีให้ดูอีกทีให้ดูอีกที
อ่ะใส่ซองไป
ใส่ซองไป
แล้วได้ได้คูปองกลับมา
ได้คูปองกลับมา
อ่ะแล้วเลขคูปองนั้นมันคืออะไร
โอ้ยคุณจะไปดูเรื่องเลขสิให้ดูของขวัญ
เอาก็ในคูปองมันมีเลขอยู่เมื่อกี้
นี่สิ่งที่เขาได้เมื่อกี้ไง
รอรอรอ
อ่ะให้ดูอีกที เอายื่นไป รับมา
นี่ประหนึ่งว่าไปสอยดาวงาน กาชาดอะไรสักอย่าง
แต่มันเป็นงานแต่งนะคะงานแต่งงานนะอ้าวได้อะไรสรุปได้กล้วยด่าง
รอรอรอ เฮ้ย
ได้กล้วยด่าง
จริงเหรอ
จริง
มันแพงนะ
ไปไหมล่ะงานแต่งเนี้ยอยากได้กล้วยด่าง
แต่ต้องใส่ซองก่อนนะ
เออต้องใส่ซองก่อนแต่เขาไม่เปิดดูนะว่าในซองเท่าไหร่นะแต่คุณได้กล้วยด่าง
เออ อันนี้คือกระแสซองสุ่มใช่ไหม
ด่าง
คล้ายๆกล่องสุ่ม
เอาถือเป็นการส่งมอบความสนุกและคืนความสุขให้กับแขกที่ใส่ซองเขาบอก
อ๋อนี่นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงกล้วยด่างนี่ไง
ใช่เอาคลิปนี้นะคะจาก
โอ้
TikTok อมรภัทรสุดาค่ะอุ้ยอยากเป็นแขกงานนี้แล้วเกิดได้กล้วยด่างเนาะใส่ซองไปเท่าไหร่คุณคะ
คุณคุณคุณเห็นข้างๆกล้วยด่างไหม
อ่า
มันมีชามด่างอยู่น่ะหลายใบไม่ใช่ว่าคุณจะได้กล้วยด่างทุกคนนะ ถูกไหม
ชามด่างเหรอเดี๋ยวไปซื้อเองก็ได้เนาะ
กล้วยด่างมีอยู่คนเดียวแต่ที่เหลือชามด่างข้างหลังเห็นไหมเอ้อ
เออ โอ โอ้โอ้ชามด่างชามด่างแก้วด่างก็ได้ทั้งนั้น
เออ